ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับวันนี้เราก็มาไลฟ์มาถ่ายคลิปนะครับเกี่ยวกับการ รำนะครับไหว้ปู่ปาริจิต นาคราชนะครับ นะครับณบริเวณนะครับลานปู่นะครับตอนนี้ก็จะมีนางรำนะครับของ ห้วย น้ำเที่ยงนะครับหมู่เจ็ด ตำบลกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับห่างจาก นะครับลานปู่ปาริจิตของเรานะครับ พันแปดร้อยเมตรนะครับก็ใกล้ๆนี้เองนะครับที่ลำเสร็จไปแล้วนั้นก็จะเป็น นะครับนางลำ ของนะครับจำปาดง นะครับแล้วก็จำปาดงเหนือหมู่ห้าหมู่หกนะครับก็ลำเสร็จไปแล้วนะครับในชุด นะครับ สีครามนะครับเสื้อขาว นะครับแล้วก็สบายสีครามนะครับพร้อมกับชุดอันนี้ก็ นะครับสีการแต่งตัวก็จะเป็น นะครับผ้าครามนะครับผ้าครามสีครามนะครับสำหรับผ้าถุงนะครับสำหรับเสื้อก็จะเป็นสีแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานอก อธิษฐานก่อน
ผ้าสบายก็สีขาวนะครับ สำหรับผ้า
เอากระปิ้นทั้งนั้นบุกอยู่นอกมาจะปิ้นทั้งนี้ไหวไหมคะคุณแม่ มันยังรับเจ้าเหมย
เอาเอาเดี๋ยวคนสวยมันจุดอยู่
กำลังจูดอยู่ค่ะ มาจูดโลดมาจูดอยู่พี่ กระเป๋า กระเป๋าโทรศัพท์เดี๋ยวผมไม่กระเป๋าเงินเสีย
เออเพิ่นว่ากระเป๋าเงินล้านก็มาโลด
ครับนางรำที่เราเห็นอยู่นี้ก็จำนวนนะครับยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดคนนะครับยี่สิบแปดนางรำ
เงินล้านเอาล้านกับล้าน
นะครับ
อะไรค่ะ ได้แล้วค่ะ เต็มตัวรำสามเพลงนะคะ ผู้เด็กเปิดเพลง ได้แล้วแล้วแล้วเปิดเพลง ฮะ ลงมาคนดีกว่า
ลูกได้บ่บัดนี้ ลูกได้บ่ อย่าจับกันเนี่ย ล้มนะ มีคำบอกว่าพากันสวดยังนี่ เนี่ยตัวเนี้ยสวดแล้วใช่ไหม อ่ะอาเทียเรียบร้อยแล้ว
มันจะแง้กัน
แล้ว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  อ่ะเอาเลยค่ะ เอาหญิงมามาติ เอาเจ้าของ ถามมาป่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวข้าเจ้าก็รออยู่มามามา
เอาแว่นไปใส่หญิง
เออ
เอาเลี้ยงไว้รถใดบ่ สองอันเลี้ยงไว้ได้บ่ รับจนตีผู้ไทยนะสุดท้าย
ราชานาคามหาราชา นะ นาโค อริยะโย พุทธิสัตโตนะโมพุทธายะ จบ นาสการุณสยสย วสุวรรณ
นางรำพร้อมค่ะดนตรีไม่พร้อมค่ะ
นาโคอริยะเมตโยพุทธิสัตโตนะโมพุทธายะ มีนาสการุณสยสย ราชานาคามหาราชา อริยะเมตโยโพุทธิสัตโตนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าชื่อ วันนี้ ลูกได้มา รำถวาย ท่านปู่ ขอให้ท่านปู่ เปิดทางให้ลูกให้หลาน ได้มีโชคมีลาภ มีเงินมีทอง สร้างบุญบารมี และช่วยเหลือ การงาน การเงิน ธุรกิจทุกอย่าง ที่ลูก ได้ทำอยู่ และบริวาร ของข้าพเจ้า ทุกคน ช่วยเหลือลูกหลาน ให้มีเงินมีทอง ทรัพย์สิน จากใต้เมืองบาดาล ขึ้นมาสร้างบุญบารมี ด้วยเทอญสาธุ
เอาเลย
เปิดทางให้อีหลีบัดนี้แจ้งสง่า
จะเป็นการรำถวายนะคะ เอฟ ซี นะคะเป็นการ นะคะเปิดทางนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมที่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 สกินในช่องข้อมูล channel ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องข้อมูล channel นะคะในตอนนี้
แต่เจ๊แต่ละประมาณเขาแล้ว มันไม่แย่กันหรอก
ห้วยน้ำเที่ยง
วันนี้ก็เป็นกำลังนะครับ ขอพรไหว้ปู่นะครับ
เมียผู้ใหญ่บ้านย้ำมาทั้งปี
นะครับก็ด้วยความนะครับเชื่อถือนะครับในบารมี นะครับขององค์ปู่นะครับ นะครับก็นางรำก็จำนวนยี่สิบแปด ยี่สิบแปดคนนะครับยี่สิบแปดคน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามว้าแขนก่อน
สี่ อ๋อนั่นเรือบอด
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
อ่านี่ก็จะเป็นการรำนะครับของ อ่าเพลงปู่ปาริจิตนะครับนาคราชนะครับ
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาผู้พร้อมดอกความกันทานเอ่ย เจ้าเอ่ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง
ครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากผลิตภัณฑ์
สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ
นะครับ อของ
ให้ญาติธรรม
นะครับเครื่องหมาย
มันสร้างความดีเอาไว
ทีพีนะครับทีพี
้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย
สกินนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟ
คือแดน
นะครับสำเร็จรูปนะครับ
สวรรค์
ที พี ที พี Coffee นะครับแล้วก็ซีบัคทอนพัดเบต้าโคแคน นะครับครีมบำรุงผิวหน้า ที พีสกินนะครับเสื้อตาพญานาค
ทาน
นะครับ มีทั้ง สีนะครับ มีหลากหลายสีแล้วก็
โอ้ยน้อรัตนาคีรีน้อยลูกหลานปู่สิลำลง
มีหลากหลายไซส์นะครับสามารถเลือกได้นะครับตัวหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามารถสั่งซื้อสั่งหาได้นะครับที่
ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง
หมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์เก้าสอง
มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงประทับทาน
เจ็ด
องค์พระพ่อดมเจ้า
เก้าสี่นะครับแล้วก็
จอมเงาพุทธ
เจ็ดห้าสองหกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามคลิปย้อนหลังนะครับของช่องหมวดเด้อนะครับ
ทานเอ ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซาเทวดาก็ได้